แม่เวียร์ถึงวิกกี้รู้เลยว่ารักมากหลังท้องใหญ่ใกล้คลอด เรียกได้ว่าหลายคนรอกันเยอะมากสำหรับวิกกี้ภรรยาเวียร์ ศุกลวัฒน์เผยโมเมนต์อุ้มท้องใหญ่มากๆแล้ว ถ่ายภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกก่อนทายาทตัวน้อยจะลืมตาดูโลก ในอีกไม่ช้า พร้อมเขียนข้อความด้วยว่า our first family photo at เวียร์ สิบเก้า ด้านคุณแม่แหม่มคุณแม่ของสามีก็เข้ามาคอมเมนต์ชมด้วยว่า beautiful love it ด้านแฟนคลับก็แห่คอมเมนต์เป็นโมเมนต์อบอุ่น ละมุนมากด้วย โดยล่าสุดวันที่ เก้า ธันวาคม หกห้า ว่าที่คุณย่าก็ได้เปิดภาพลูกชายลูกสะใภ้และหลานในท้อง ทั้งภาพอัลตราซาวด์และชุดที่เตรียมไว้ให้หลาน พร้อมระบุแคปชั่นถึงลูกชายและลูกสะใภ้อีกด้วยว่า May you all be happy and healthy. You are going to be a great parents at เวีย สิบเก้า at Vicky Explorer ด้านลูกสะใภ้ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Mommy is so sweet. We can wait to see you soon ค่ะ ขณะที่แฟนๆ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตื่นเต้นนับวันรอแล้ว ส่วนเวียร์เองก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวเช่นกัน พร้อมเขียนแคปชั่น แฟชั่นเซตรูปครอบครัวรูปแรกครับ at Vicky Explorer ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ